สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสุ่ม
ตัวอะไร
โซนิก ยู อาร์ ร่างร่างสอง
นี่ว้าว
อืม ตัวใหม่ตัวใหม่
อุ้ย
นี่วันนี้เราจะมา
เคลียร์ขี้หมายเลย
เราจะมาสุ่มกับน้องชาย
ขี้โม้แก
ไป
เออกดก่อนนะ
ให้เออ ให้มึงเปิดก่อนเลย
ดูไว้น้อง บอกเลยว่าลูกแก้วปลุกเลยมาเลย ข้ามเลย อ้าว
เข็มเข็มว่ะ
เกลือ ฮ่าโอ้
เดี๋ยวสักสี่สิบรอบแล้วออกก็ดีใจแล้วดิ
ไม่ออกไม่ออก นี่กดหน้ามันก่อน ดู บอกกูเตือนได้ว่าแบบมึงต้องมา แล้วมันต้องมาจริงรอบนี้ เออเกลือ
ไอ้เปิ้ลมันปกตินะ
เก็บกากเก็บกาก เก็บดูนี่สุ่มสิบครั้งได้แบบของดีๆเบิ่มๆเลย
สักสี่สิบห้าสิบรอบอะถ้าออกก็คือดวงดีมากอะกด
ถือว่าไอ้นี่ไม่ต้องมาผม
อันนี้รอบอันนี้รอบที่ห้า ถ้าปกติมันจะออกที่รอบที่
เร็วเลย
มันจะออกรอบที่หก
อุ้ย
เอาวะ มาวะ
มีอะไรที่ คนอยากจะ
ตอมิกมาว่าแม่งหลุดเลทจัดเลย
ต้องมีอย่างนี้ ดูมาอีกว่า
เหี้ยหานินจากูได้สมุไร
เอามาใช้ดาบเหมือนกันไงอาจจะแบบเออ เป็นตัวประกอบที่ มีสิทธิ์ที่จะมาเพิ่ม
ใช่ไหม
เออ
อันนี้รอบที่หกน่าจะมาแล้วแหละ
เกลือ ดูไหมน้องพี่ดูดู เออ
เหี้ยเกลือจังวะ
เอาตัวที่ดีที่สุดนะผมแล้วก็บอกว่า มันจะดีกว่านี้ได้อีก โอ้ยเดือ
อะตอมิกมาแล้วอะโซนิกต้องมาแล้วดิ
นี่นี่นี่น้องดูไว้ โอ้โห
ไม่การันตีเปล่าวะ
ไม่รู้ไม่รู้
หรือว่ารอบที่เจ็ดสิ ไปนับการันตีใหม่
เดี๋ยวกูเอาลูกแก้วปลุกถือให้ดูเลย
มันจะเกลือเกินไปนะถ้ามันไม่ได้อีกสักหินนะ ไป
เอาตัวที่ดีที่สุดครับผม แล้วกลับวาง อาสมไป เอาแล้วครับผมตอนนี้ได้ออกมาเป็น เหมือนจะดีครับผมผมดูแล้วเมื่อกี้นี้ อืม คีโมคนดูไป
เหี้ยได้หน่อไม้ กี่ใบแล้ว เอ้ยถ้าออกรอบนี้มีสิทธิ์
เกลือ เฮ้ยเกลือเหมือนเดิม
มันมาลอกมันมาอันแรกเลยวะ
เกลือเหมือนเดิม เรียกโชคสักหน่อย
ทำไมไม่เกลือจังวะ
มาแล้ว หาเกลือ เอาลูกแก้วบอกตื่นหน่อยดิอ๋อ
ไม่อยากไม่อยากได้หรอกลูกแก้ว
เหรอนี่ละ
อยากได้หินมากกว่า เราไปเก็บการันตีก็ได้ลูกแก้ว
โอ้ย แกโดน
อะไรวะ
นี่ไงมาแล้ว
แกตามฉันไม่ทันหรอก
เห็นไหมโซนิกมาแล้วเออ
มาพร้อมกับลูกแก้ว้มาทำไมวะ
โอ ย ไม่เป็นไร
ขอไปดูก่อน
เออ เออ
มีกี่อันอ่ะ
เออขาดอันหนึ่ง
นี่แม่งไม่พอจริงด้วย
เดี๋ยวก็สุ่มได้
ร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบ เนี่ยต้องอันเนี้ย
เดี๋ยวก็สุ่มได้แหละดูว่า
แต่กูไม่อยากได้ไงถ้าได้ถ้าได้หินน่ะ จะดีกว่านี้ อีกหกรอบ
เกลือมัน แอบไป โอริโอครับผมกินแล้วดอใหญ่ มันลงยังไงว่าแบบเออมึงจะกดสุ่มตอนไหนวะ มาเลยอาจจะหลุดเตะครับผมดูไว้
เพิ่งได้มามันจะหลุดเหรอ
มา ขี้โม้ไปเรื่อย กูนี่ดูถูก เกลือ
ยังยังเหลืออยู่
สมอง ใช้สูตรได้ใช้ไปตอนนี้
มึงพูดอะไรก็ให้มันได้ยินด้วยดิ
เอ้ย เอ้ยเกลือเว้ย ตอนนี้ครับผมเราก็จะกินโอเรโอดอใหญ่ครับผม อืออร่อยโคตร ไอ้เมงนี่มันใครวะ อืม ผมไม่รู้ผม ระวังเราเราจะการตีหรือเปล่าเนี่ย
มันเหลือยังวะ
ไม่รู้มัวเอา เกลือ
เกลือเกลือเกิน
ตามคาด หืม
เว้ยพอดีไป กดอีกรอบนี่คือจบเลย เดี๋ยวถ้าเราได้ถ้าเราได้ลูกแก้ว
ทำดีทำดี
ไม่ใช่ เออ ถ้าเราได้หินอีกอันหนึ่งก็จะดีมาก แต่แม่งไม่ได้ไง เออ อันนี้กูก็ทำได้นี่หว่า กูขาดอันหนึ่ง เดี๋ยวไปสุ่มแป๊บ กูขอสุ่มแป๊บ กูไม่ยอม ตะกี้หก หกสิบรอบ ยังไม่แตกใช่ไหม
ยังยังเกือบเสียจอย
อ่ะ เราทำไปสองตัวแม่งเลย
ดึงยูอ
มาละเออ
เฮ้ยมาเลยเหรอ
มันการันตี
ลูกแก้วอีก
มันการันตีแปดสิบรอบ นี้เจ็ดสิบออก เราก็ทำสองเลย ทำยุงก่อน ทำยุงก่อน ยุงแม่งทิ้งไว้นานเกิน ไม่ได้ทำสักที
โหดไหม
มันก็ มันไม่เก่งแล้วอะ แต่มีดีกว่าไม่มี เพราะว่าตอนนี้ทีมกูโคตร ยุคหินอะ ทีมกูยุคหินจัดเลยอะ
มันยังใช้แบบโมมิงไรเดอร์ต่อยกันอยู่วะ
ยังใช้คอ คอโบลอสอยู่เลย
โหดอยู่ยุคกูนี่โมมิงไรเดอร์ไอ้สัสโคตรตึง
นี่ไง ไปเลยครับ ไปเลยครับ เนี่ยถ้าได้หิน กูไม่ต้องสุ่มเพิ่มก็ได้ตะกี้อะ ถ้าได้หินนะตั้งแต่แรกอะ ไปเลยครับโซนิก
แม่งดูกากใช่ไหม
มันเท่อยู่ มันเท่อยู่ แต่ไม่สู้ ไม่สู้ ไม่สู้กาโร่ กาโร่เท่กว่า โอเคครับ เราก็ปั้นกันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ พลังพลังเกือบถึงสองล้านนะ
อืม
ส่วนอันนี้คือเราได้ประมาณล้านสี่แสน เราทำสามดาว ทำได้แค่สามดาว แต่ทำดาวม่วงไม่ได้ เพราะว่าเราสุ่มตอนนั้นทำไมไม่ได้วะ เออ กูงงว่ะ ทำไมโซนิกได้ แต่ทำไมอันนี้ไม่ได้วะ
ไม่รู้ไม่รู้
กูงง
ไม่รู้
กูงง
อาจจะสุ่มใบเดียวได้ก็ได้
เดี๋ยวเราไป test test ระบบ ใครอ่ะ เราสู้ใครได้อ่ะ อันนี้จีนอส อันนี้ damage จีนอส แต่เรามี อุ้ยแม่งมีคอเด็กด้วย เราสู้ไม่ได้หรอก
ไหวอันนี้อ้าว
มันง่ายเกินเว้ย เราต้องหาอันที่มันยากหน่อย
กว่าอันแรกเมื่อกี้นี้
โอ้โห สกาโล อย่าหวังว่าจะสู้ได้เลย เราไม่มีกาโลนะ
กะโหลอันเดียวเนี่ย
อ่ะ อ่ะ สู้นี้ก็ได้ อันนี้เป็นคอเด็ก
ไหวชิวคอเด็ก เอ เอส อาร์ เวลาให้เพิ่ม
ยูอาร์
อ่า
โว้ย
ยู อาร์ ก็ทำเหี้ยอะไรได้อะไม่รู้อะ
คอใหม่ไง
ไม่เคยเล่นเลย
คอใหม่ล่าสุดไง ยู อาร์ ไง ดีแหละ คนไม่ คนไม่ได้เล่นนาน
เอาดิ ภาคจริงเนี่ยการ
เดี๋ยวดิ
พี พีพี
ดูดิ
เนี่ย
อ่ะมึงภาค
กูไม่รู้จักกูไม่ได้เล่นนาน
มึงก็พูดชื่อตัวละครไป
โอเคครับผมตอนนี้โซนิกได้เสียบตูดทั้งสองคนนะครับผม ตอนนี้ออกตัวเกียอะไร
ก็ดวงไง
ดวง
เออ
จำไม่ได้อะ โอ้โหแล้วผมไม่ได้เล่นนาน
เราเร็วกว่าใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยบัฟเนี่ยเราบัฟความเร็วมาสุดยอดแค่ไหน
เร็วกว่าเร็วกว่า
เรามีตัวบัฟถึงสองตัว
เอาแล้วผมตอนนี้อ้าว
อุ้ยซุยริวกูยังเก่งอยู่
โอเคผมอะตอมิกได้ปาดตูดของกระบองเหล็กครับผมเหมือนว่ากระบองเหล็กยังถึกอยู่ผมนอนไปอีกรอบครับผมหมุนหมุนครับผม
ยุงยุงก็ทำให้ทีมถึกด้วยนะ
หมู
ไอ้แจ็คมีอยู่
เล่นเยอะไอ้เหี้ยนะ
ตอนมาแรกๆไม่
อู้หู
ตอนมาแรกๆไม่ตีบอสแรงมากเลย
ดูได้เสียบของกระบองเหล็กครับผม
ล่วงโอ้โหล่วงเฮ้ย
เอาตายง่ายเกินโอ้ย
เป็นไงดูซุยริวเรา
อะไรเนี่ย ขอบคุณครับผมที่ดูมาตรงจบคลิปภายในคลิปหน้าเจอกันใหม่ขอบคุณครับ